สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นการบรรยายเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าตอนการกำหนดขนาดสายดินโดยผมลือชัยทองนิลอนุกรรมการเลื่อนระดับสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าสภาวิศวกร เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าสายดินมีความสำคัญเพื่อความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้า ดังนั้นสายดินจึงต้องสามารถทนกระแสลัดวงจรลงดินได้โดยไม่ชำรุดต้องมีความแข็งแรงทางกลทนต่อการกัดกร่อนต่อสภาพการใช้งาน มีอิมพีแดนซ์ต่ำเพียงพอเพื่อให้เครื่องป้องกันทำงานได้เร็วตามที่กำหนด Impedance ก็คือ Loop Impedance Loop Impedance ก็คือ Impedance ที่เริ่มจากหม้อแปลงไฟฟ้าเรื่อยไปจนถึงจุดที่เกิดกระแสลัดวงจรลงดินนะครับหรือ ground fault กระแส ground fault จะไหลกลับผ่านทางสายดิน ผ่านสาย neutral ไปยังหม้อแปลงไฟฟ้า Impedance ทั้งหมดทั้งนี้รวมกันเราเรียกว่า Loop Impedance ซึ่งต้องมีค่า Impedance ต่ำพอที่จะทำให้เครื่องป้องกันตัวนี้นะครับทำงานได้เร็วตามที่ได้ออกแบบไว้ ส่วนประกอบของ loop สายดินเราจะแบ่งออกเป็นด้านไฟเข้ากับด้านไฟออกนะครับด้านไฟเข้าเนี่ยก็จะมีสายต่อหลักดิน คือเส้นที่ต่อจาก neutral bar ลง ground rod สายต่อฝากประธาน คือเส้นที่ต่อระหว่าง neutral bar กับ ground bar สายเส้นที่มีการต่อลงดิน หรือที่เราเรียกว่าสายศูนย์หรือสาย neutral นั่นเอง ส่วนด้านไฟออกก็จะมีสายดินของบริภัณฑ์ไฟฟ้ากับสายต่อฝากของบริภัณฑ์ไฟฟ้า การกำหนดชนิดและขนาดของสายดิน เริ่มที่สายต่อหลักดิน สายต่อหลักดิน ชนิดเป็นสายทองแดงหุ้มฉนวน และห้ามมีการต่อระหว่างทาง ยกเว้น busbar สามารถต่อได้ ขนาดกำหนดจากขนาดสายเมนเข้าอาคารหรือสายประธาน หรือสายแรงต่ำที่เดินจากหม้อแปลงไฟฟ้ามาเข้าแผงเมนนั่นเอง คิดเพียงเฟสเดียวนะครับสำหรับสายที่เดินเฟสละหลายเส้น ให้รวมพื้นที่หน้าตัดของสายทุกเส้นในเฟสเดียวกันเข้าด้วยกันกำหนดตามตารางที่ 4-1 ซึ่งขนาดใหญ่ที่สุดคือ 95 ตารางมิลลิเมตร นี่คือตารางที่ 4-1 ตามหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทยนะครับจะเห็นว่าขนาดตัวนำประธานหรือสายเมนเข้าอาคารเนี่ยขนาดที่เกิน 500 ตารางมิลลิเมตรเนี่ยสายต่อหลักดินก็จะมีขนาดเพียงแค่ 95 ตารางมิลลิเมตรก็เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องใหญ่กว่านี้ 2. สายดินของบริภัณฑ์ไฟฟ้า สายดินของบริภัณฑ์ไฟฟ้าชนิดอาจจะเป็นสายทองแดงหุ้มฉนวนหรือเปลือยก็ได้ หรืออาจใช้เปลือกโลหะของเคเบิลบางชนิด เช่น Armor Cable MI Cable และ Metal Clad Cable หรือใช้เปลือกหุ้ม busway แต่ต้องเป็น busway ชนิดที่รับรองว่าเปลือกสามารถใช้เป็นสายดินได้ ขนาดกำหนดตามตารางที่ 4-2 มีข้อกำหนดเพิ่มเติมว่าบริภัณฑ์ไฟฟ้าที่ใช้สายพร้อมเต้าเสียบจากวงจรไม่เกิน 20 แอมป์ให้ใช้เท่ากับสายวงจรได้ แต่ต้องไม่เล็กกว่า 1 ตารางมิลลิเมตร และสายดินก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่กว่าสายวงจร มาดูตารางที่ 4-2 นะครับตารางที่ 4-2 นี่เราเริ่มที่ 2.5 ตารางมิลลิเมตร แต่สายดินนี้สามารถเล็กกว่าได้ตามข้อกำหนดเพิ่มเติมที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เลือกตามขนาดเครื่องป้องกันกระแสเกินของวงจรนั้นๆ นี่ก็เป็นตารางต่อจากตารางเมื่อสักครู่นี้ 3 สายต่อฝากประธาน คือสายต่อฝากระหว่าง neutral bar กับ ground bar การกำหนดขนาดนะครับกำหนดจากสายเมนเข้าอาคาร ตามตารางที่ 4-1 แต่มีข้อกำหนดเพิ่มเติมว่าต้องไม่เล็กกว่า 12.5% ของสายเมนด้วย ส่วนสายต่อฝากด้านไฟออกกำหนดจากขนาดเครื่องป้องกันกระแสเกินตามตารางที่ 4-2 มีข้อเพิ่มเติมที่ควรทราบก็คือว่าสายดินของวงจรมอเตอร์นั้นเราใช้ตารางที่ 4-2 ก็จริงแต่เราไม่ได้กำหนดจาก circuit breaker หรือเครื่องป้องกันกระแสเกิน เรากำหนดจาก overload relay นะครับลองดูตัวอย่างการกำหนดขนาดสายดินและสายต่อฝาก เราเริ่มที่สายต่อหลักดิน ใช้ตารางที่ 4-1 วงจรนี้สายเมนเป็นสาย 400 ตารางมิลลิเมตร 2 เส้นต่อเฟสก็เป็น 800 ตารางมิลลิเมตรเพราะฉะนั้น 800 ตารางเมตรก็เกิน 500 สายต่อหลักดินก็ใช้ 95 ตารางมิลลิเมตรสำหรับสายดินของบริภัณฑ์ไฟฟ้ากำหนดตามตารางที่ 4-2 จากเครื่องป้องกันกระแสเกิน 400 แอมป์จะพบว่าเครื่องป้องกันกระแสเกิน 400 แอมป์จะได้สายดินขนาด 25 ตารางมิลลิเมตรตามนี้นะครับส่วนสายต่อฝากด้านไฟออกก็คือสายต่อฝากของบริภัณฑ์ไฟฟ้าใช้ตามตารางที่ 4-2 และตามขนาดเครื่องป้องกันกระแสเกินเช่นกัน ในนี้ที่นี้เครื่องป้องกันกระแสเกินขนาด 400 แอมป์เราจะได้เท่ากับสายดินของบริภัณฑ์ไฟฟ้าคือ 25 ตารางมิลลิเมตร 3 สายต่อฝากประธานกำหนดตามตารางที่ 4-1 แต่ไม่เล็กกว่า 12.5% เพราะฉะนั้น 12.5% ของ 800 คือ 100 ตารางมิลลิเมตร ดังนั้นสายต่อฝากประธานเส้นนี้จึงต้องไม่เล็กกว่า 100 ตารางมิลลิเมตร ถ้าเป็นสายไฟฟ้าก็อาจจะเลือกสายขนาดที่ใหญ่ขึ้นไปก็คือ 120 ตารางมิลลิเมตรสำหรับขนาดสายดินของวงจรมอเตอร์กำหนดจาก overload relay ตัวอย่างเรามีมอเตอร์ 25 แรงม้ากระแส 32 แอมป์ overload relay ตั้งไว้ที่ 100% ต้องการหาขนาดสายดิน ดังนั้น overload relay จึงตั้งไว้ที่ 32 แอมป์เราดูที่ 32 แอมป์นะครับ โดยใช้ตารางที่ 4-2 จะได้สายขนาด 4 ตารางมิลลิเมตรตามนี้นะครับ 32 แอมป์ก็ไม่เกิน 40 ก็ได้ 4 ตารางมิลลิเมตร กรณีที่การเดินสายควบจำเป็นต้องแยกเป็น 2 ท่อ สายดินก็จะต้องเดินไปทั้ง 2 ท่อด้วย ข้อสำคัญคือสายดินที่เดินไปในแต่ละท่อนั้นห้ามลดขนาด ตามตัวอย่างนี้เนี่ยเราใช้เบรกเกอร์ 400 แอมป์เบรกเกอร์ 400 แอมป์เนี่ยเมื่อสักครู่นี้เราได้สายดินขนาด 25 ตารางมิลลิเมตร เราจะต้องใช้ 25 ตารางมิลลิเมตรเดินไปทั้ง 2 ท่อนะครับ จะแบ่งเป็นเส้นละ 16 ตารางมิลลิเมตร อย่างนี้ไม่ได้ผิดมาตรฐานนะครับ พิกัดขนาดปรับตั้งของเครื่องป้องกันกระแสเกิน 400 แอมแปร์ได้สายดินขนาด 25 ตารางมิลลิเมตร ก็จบการบรรยายในเรื่องของการกำหนดขนาดสายดินไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าการบรรยายนี้เป็นประโยชน์รบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากผมลือชัยทองนิล สวัสดีครับ